ดีเอสไอบุกค้น “แม็คโคร” ขอหลักฐานเพิ่ม โยงขบวนการค้าหมูเถื่อน จากกรณีเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สืบจากข่าว ได้เสนอข่าวกระชากหน้ากากหมูเถื่อน สะเทือนซาง “แม็คโคร-ซีพี” ทำเอานายกเศรษฐาทวีสินถึงกับควันออกหู โดยเราตั้งคำถามว่าคำแถลงการณ์ของ “แม็คโคร” ที่ระบุว่าในปัจจุบันห้างได้ยกเลิกคำสั่งซื้อหมูจากบริษัทดังกล่าวไปแล้ว รับตั้งแต่กลางปี 2565 หลังจากตรวจสอบพบว่าเป็นเนื้อด้อยคุณภาพ รวมทั้งยกเลิกคำสั่งซื้อตับหมูในเวลาต่อมานั้น เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าห้าง “แม็คโคร” ได้มีการทำสัญญาสั่งซื้อเนื้อหมูและตับหมูจากขบวนการค้าหมูเถื่อนนี้มาก่อนหน้าอย่างชัดเจนในตัว ที่สำคัญ “แม็คโคร” คงต้องตอบสังคมให้กระจ่างว่าคำสั่งซื้อเนื้อหมูและตับหมูจากบริษัทนำเข้าข้างต้นนั้น มีการดำเนินการไปมากน้อยเพียงใด และหากดำเนินการในช่วงปี 2564 ถึง 2565 ดังที่ปรากฏในข่าวก็ยิ่งต้องแจ้งสังคมให้กระจ่างว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้อนุมัติให้บริษัทเอกชนนำเข้าสุกรชำแหละจากต่างประเทศเมื่อไหร่ มีมติคณะรัฐมนตรีรองรับหรือไม่อย่างไร และสัญญาสั่งซื้อก่อนหน้าที่ “แม็คโคร” กระทำกับบริษัทดังกล่าว หรือกับรายอื่นๆนั้นมีมากน้อยเพียงใด สามารถดูคลิปสกู๊ปดังกล่าวได้จากลิงก์นี้ โดยหลังจากที่สืบจากข่าวได้นำเสนอไปแล้วนั้น ข่าวดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์จากโลกออนไลน์สนั่นในชั่วข้ามคืน วันนี้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่าได้เข้าไปตรวจค้นการนำเข้าหมูเถื่อนที่บริษัทเวลซี่แอนด์เฮลซี่ฟู้ดส์จำกัด ก่อนจะพบหลักฐานว่าได้จัดส่งสินค้าเช่นเนื้อ ตับหมูแช่แข็งให้กับบริษัทสยาม “แม็คโคร” DSI จึงได้เข้าตรวจค้น พร้อมขอเอกสารที่เกี่ยวข้อง เบื้องต้นจะต้องตรวจสอบให้พบว่าการรับซื้อสินค้าระหว่างบริษัทสยาม “แม็คโคร” กับบริษัทผู้ต้องหาว่ามีความเชื่อมโยง หรือเกี่ยวข้องและมีความผิดพลาดอย่างไรบ้าง และจากการตรวจสอบเอกสารการซื้อขาย ซึ่งเป็นการกระทำโดยเปิดเผย และมีการซื้อขายกันมาอย่างต่อเนื่อง เป็นไปตามรูปแบบวิธีการและขั้นตอนหรือไม่อย่างไร ด้านบริษัท “แม็คโคร” ชี้แจงเหตุผลที่เลือกรับซื้อเครื่องในและตับหมูจากบริษัทเวลแอนด์เฮลซี่ฟู้ดเพราะเคยเป็นคู่ค้ากันมาหลายปี นอกจากหมูก็เคยรับซื้อปลาและอาหารทะเลต่างๆด้วยในช่วงที่เครื่องในหมูขาดตลาดบริษัทจึงนำเข้ามาเสนอ ซึ่งเขาก็มีเอกสารมาสำแดงถูกต้องตามกฎหมายทุกล็อตจึงตัดสินใจรับซื้อจนกระทั่งเมื่อกลางปีที่แล้วเนื้อหมูที่รับซื้อไม่ได้มาตรฐานตามเกณฑ์ประกันคุณภาพสยาม “แม็คโคร” จึงยุติการสั่งซื้อ
ดีเอสไอ ตรวจค้นแม็คโครหลังพบรับซื้อสินค้าจากบริษัทนำเข้าหมูเถื่อนวันที่ 27 พฤศจิกายน 66 พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดีเอสไอ เปิดเผยภายหลังการเข้าตรวจค้นบริษัทสยามแม็คโครสำนักงานใหญ่ถนนพัฒนาการว่าการเข้ามาตรวจค้นในวันนี้เป็นการตรวจค้นต่อเนื่องหลังจาก ดีเอสไอ ได้เข้าไปตรวจค้นการนำเข้าหมูเถื่อนที่บริษัท Wealthy and Healthy Foods จำกัดซึ่งดำเนินพร้อมกิจการมานานกว่า 10 ปีพร้อมได้จับกุมผู้ต้องหา 2 รายก่อนให้การในชั้นพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นหลักฐานในชิ้นแรกส่วนชิ้นที่ 2 ทาง ดีเอสไอ จึงได้ตรวจค้นรวมทั้ง 2 บริษัทที่ผู้ต้องหาเป็นเจ้าของและพบพยานหลักฐานเอกสารการจำหน่ายสินค้าให้กับทางบริษัทที่เกี่ยวข้องจึงได้ดำเนินการต่อเนื่องหลังเข้าตรวจค้นห้องเย็นที่จังหวัดสมุทรสาครก่อนหน้านี้ก่อนจะพบเอกสารที่ทางผู้ต้องหาทั้ง2รายใช้ในการยื่นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขออนุญาตขั้นตอนในการนำเข้าสินค้าเป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จซึ่งหลังจากนี้ ดีเอสไอ ก็จะตรวจสอบพร้อมพิสูจน์ว่าสินค้าต่างๆเหล่านั้นที่บริษัทผู้ต้องหาได้จำหน่ายนำส่งไปหลายแห่งก่อนจะพบหลักฐานว่าได้จัดส่งสินค้าเช่นเนื้อตับหมูแช่แข็งให้กับบริษัทสยามแม็คโคร ดีเอสไอ จึงได้เข้ามาตรวจค้นพร้อมขอเอกสารที่เกี่ยวข้องในวันนี้เบื้องต้นจะต้องตรวจสอบให้พบว่าการรับซื้อสินค้าระหว่างบริษัทสยามแม็คโครกับบริษัทผู้ต้องหาว่ามีความเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องและมีความผิดพลาดอย่างไรบ้างและจากการตรวจสอบเอกสารการซื้อขายซึ่งเป็นการกระทำโดยเปิดเผยและมีการซื้อขายกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นไปตามรูปแบบวิธีการและขั้นตอนส่วนประเด็นที่พนักงานสอบสวนต้องการเพิ่มเติมในกรณีนี้คือการพิสูจน์ได้ว่าบริษัทที่ตกเป็นผู้ต้องหานำเข้าหมูเถื่อนได้นำสินค้าที่ผิดกฎหมายหรือลักลอบนำเข้าหรือไม่ได้ผ่านวิธีการต่างๆตามขั้นตอนของกฎหมายเบื้องต้นพบว่ามีเอกสารจากบริษัทผู้ต้องหามีข้อความอันเป็นเท็จกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงตั้งข้อสังเกตและจะต้องหาข้อสรุปถึงที่หมายของสินค้าจากบริษัทที่ตกเป็นผู้ต้องหาส่งมอบมานั้นกระทำโดยถูกกฎหมายหรือไม่หลังจากนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษมั่นใจว่าบริษัทสยามแม็คโครจะให้ความร่วมมือในการส่งมอบเอกสารที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมเนื่องจาก DSI ไม่ได้วางกรอบเวลาแต่เชื่อมั่นว่าจะได้รับเอกสารเช่นใบสำแดงภายใน1เดือนแต่เข้าใจว่าบางรายการอาจจะใช้ระยะเวลานานกว่า1เดือนในการจัดส่งเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษชี้แจงว่าพนักงานสอบสวนได้ส่งสำนวนพร้อมรายชื่อข้าราชการนักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำเข้าหมูเถื่อนให้กับปปช.แล้วเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเบื้องต้นพบว่ากลุ่มแรกเช่นอยู่ในสังกัดกรมศุลกากรกรมปศุสัตว์เป็นต้นกลุ่มที่2เป็นกลุ่มข้าราชการและกลุ่มที่3เป็นกลุ่มผู้ลงทุนและนำเข้าสินค้าทั้งหมดได้ส่งสำนวนให้ปปช.เพื่อเอาผิดตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป เมื่อถามว่าอย่างในตอนนี้บริษัทสยามแม็คโครที่ยอมรับว่าเคยซื้อหมูจากบริษัทดังกล่าว ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง DSI ยืนยันว่าหากบริษัทห้างและร้านค้ารับซื้อก็จะต้องถูกดำเนินคดีเสมือนผู้นำเข้าทาง DSI ยังจะใช้จุดยืนนี้เหมือนเดิมหรือไม่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษชี้แจงว่าจุดยืนของ DSI ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นใครแต่ในกลุ่มผู้กระทำผิดได้จำแนกออกเป็น3กลุ่มกลุ่มแรกคือบริษัทชิปปิ้งที่นำเข้ากลุ่มที่2คือกลุ่มที่สั่งให้บริษัทชิปปิ้งนำสินค้าเข้าและกลุ่มที่3คือกลุ่มที่ว่าจ้างให้กลุ่มที่2นำเข้าสินค้าซึ่งผิดกฎหมายนำเข้ามาเพื่อออกมาจำหน่ายยืนยันว่าหากพบพฤติการที่เกี่ยวข้องร่วมกันก็จะดำเนินการด้วยเช่นกันส่วนกรณีของบริษัทสยามแม็คโครยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่ากระทำผิดเพราะจะต้องตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งซึ่งในข้อเท็จจริงของเอกสารและการซื้อขายและเส้นทางการเงินที่มีการโอนไปมาทั้งสองบริษัทรวมมูลค่ากว่า390ล้านบาทเป็นการซื้อขายกันปกติอย่างเปิดเผยแต่ติดที่ตัวสินค้านั้นว่านำเข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งจะเป็นหน้าที่ของทาง DSI ที่จะต้องไปพิสูจน์ทราบให้เกิดความชัดเจนเมื่อถามต่อว่าหากทางกรมสอบสวนคดีพิเศษพิสูจน์แล้วพบว่าเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายทางแม็คโครจะถูกดำเนินคดีด้วยหรือไม่อธิบดี DSI ชี้แจงว่าจะต้องดูหลักฐานให้ชัดเจนก่อนไม่อยากให้คาดเดาว่าจะเป็นยังไงซึ่งขอระยะเวลาให้ทางพนักงานสอบสวน DSI ได้ทำหน้าที่อย่างรอบคอบนางสาวสิริพรเดชสิงห์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการสื่อสารองค์กรบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชนบอกว่าสยามแม็คโครยินดีให้ DSI ตรวจสอบเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาตรวจสอบก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 15 และ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีหน่วยงานภาครัฐกรมปศุสัตว์กรมการค้าภายในและสาธารณสุขจังหวัดเข้ามาตรวจสอบการดำเนินการและเอกสารการรับซื้อที่ศูนย์กระจายสินค้าแม็คโครที่มหาชัยและวังน้อยโดยพบว่าสินค้าเนื้อหมูและตับหมูทั้งหมดมีความปลอดภัยได้คุณภาพมาตรฐานและมีแหล่งที่มาตรวจสอบย้อนกลับได้ทั้งหมดและในวันนี้ก็ได้ให้ความร่วมมือกับ DSI ในการเข้าตรวจสอบที่สำนักงานใหญ่ดูขั้นตอนการรับซื้อและกระบวนการตรวจสอบคุณภาพสินค้าพร้อมเอกสารการรับซื้อที่ระบุว่าแม็คโครรับซื้อมาอย่างถูกต้องนางสาวสิริพรยืนยันอีกว่าแม็คโครรับซื้อเนื้อหมูจากแหล่งผลิตในประเทศ 100% มีแหล่งผลิตที่ชัดเจนและมีใบรับรองถูกต้องตามกฎหมายจากกรมปศุสัตว์ทุกล็อตส่วนเครื่องในหมูตับหมูปกติรับซื้อจากเกษตรกรภายในประเทศ 99% แต่ในช่วงที่ผู้บริโภคมีความต้องการมากได้มีการรับซื้อจากบริษัท Well and Healthy Food ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าเนื้อสุกรแช่แข็งที่ถูกกรมสอบสวนคดีพิเศษจับกุมจริงแต่ทางบริษัทดังกล่าวได้มีเอกสารใบนำเข้าและเคลื่อนย้ายจากราชการมายื่นให้กับสยามแม็คโครครบถ้วนทุกล็อตส่วนเหตุผลที่เลือกรับซื้อเครื่องในและตับหมูจากบริษัท Well and Healthy Food เพราะเคยเป็นคู่ค้ากันมาหลายปี นอกจากหมูก็เคยรับซื้อปลาและอาหารทะเลต่างๆด้วยในช่วงที่เครื่องในตับหมูขาดตลาดบริษัทนี้จึงเข้ามานำเสนอซึ่งเขาก็มีเอกสารมาสำแดงถูกต้องตามกฎหมายทุกล็อตจึงตัดสินใจรับซื้อจนกระทั่งเมื่อกลางปีที่แล้วเนื้อหมูที่รับซื้อไม่ได้มาตรฐานตามเกณฑ์ประกันคุณภาพสยามแม็คโครจึงยุติการสั่งซื้อเช่นเดียวกับเครื่องในและตับหมูที่เพิ่งเลิกรับซื้อไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาพร้อมยืนยันสยามแม็คโครมีจุดยืนชัดเจนไม่สนับสนุนการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายและถ้ามีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าบริษัทดังกล่าวนำเข้าผิดกฎหมายก็จะไม่รับซื้อสินค้าจากบริษัทนี้อีกต่อไปจึงขอให้ ดีเอสไอ เร่งตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยเร็วทั้งนี้เอกสารของกรมปศุสัตว์สามารถเชื่อมโยงได้ว่าแท้จริงแล้วผู้ค้ารายนี้นำหมูจากโรงงานไหนมาจำหน่ายซึ่งในเอกสารที่นำมาแสดงกับสยามแม็คโครก็มีการระบุชัดเจนว่าเป็นเนื้อหมูจากแหล่งผลิตภายในประเทศ
เมื่อบริษัทแม็คโครเขาชี้แจงแถลงไขแบบนี้ เท่ากับว่าที่ผ่านมา บริษัทเชื่อมั่นในเอกสารที่บริษัทเวลแอนด์เฮลซี่ฟู้ดนำมาสำแดงว่าถูกต้องตามกฎหมายทุกล็อตจึงตัดสินใจรับซื้อจนกระทั่งเมื่อกลางปีที่แล้วเนื้อหมูที่รับซื้อไม่ได้มาตรฐานตามเกณฑ์ประกันคุณภาพบริษัทสยามแม็คโครจึงยุติการสั่งซื้อเช่นเดียวกับเครื่องในและตับหมูที่เพิ่งรับซื้อไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แบบนี้เท่ากับว่าบริษัทแม็คโครถูกหลอกให้รับซื้อหมูเถื่อนมานานหลายปีแต่กระบวนการตามกฎหมายนั้นจะอ้างแบบนั้นได้หรือไม่การบังคับใช้กฎหมายจะมีข้อยกเว้นให้กับความไม่รู้ในข้อเท็จจริงได้หรือสังคมกำลังจับตาดูเกษตรกรไทยผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงเขาก็อยากเห็นฝีไม้ลายมือของ ดีเอสไอ นะครับที่สำคัญนายกเศรษฐาท่านได้สั่งการตรงมายังอธิบดี ดีเอสไอ ได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ สืบจากข่าวรายงาน